กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือ ยินดีต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่24 24 พลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดวงความรักนะ คู่บุญวาสนาคู่บุญบารมีของชาวกากบาทกลางฝ่ามือ โอ้โห มีแต่คนแบบคอมเมนต์กันเลยว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทำไม มันเมื่อไหร่มันจะเจอคนดีๆ คนที่ใช่สักทีแม่หมอทำไมมันมีวิบากกรรมเกี่ยวกับทางด้านความรักกันจังเลย ชาวกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่กันนะ ทุกคนของชาวกากบาทกลางฝ่ามือ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ นะ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายฝากกดติดตามช่อง The Star 954 ให้กับหมอดาวเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถที่จะสแกน QR Code แอด Line ID เข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ การอ่านดวงนะหมอดาวย้ำนะทุกๆครั้งเป็นการอ่านแบบภาพรวมโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางครั้งก็ไม่ตรงเลยก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ นะของชาวกากบาทกลางฝ่ามือนะว่า ดวงชะตาเนื้อคู่คู่บุญบารมีของคุณเนี่ย คุณคือวาสนาของผู้ใดเนี่ย นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ของชาวกากบาทกลางฝ่ามือที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้ด้วยค่ะ เราจะมาเปิดดวงชะตาคู่แท้หน่อยสิ คู่แท้ของชาวกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย เขาคนนั้นคือใคร คุณคือวาสนาของผู้ใด นะคะ ต้องตั้งปณิธานไว้เลยนะ หมอดาวก็เหมือนกันนะคะ มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือมีไม่ดีคือไม่มีดีกว่า นะคะ เราจะตั้งปณิธานกันไว้อย่างนี้ ถ้าไม่มีนะ ถ้าไม่ดีน่ะ ไม่มีดีกว่านะ ทุกคน นะคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือคะ ต้องดีๆเท่านั้น นะ ต้องดีเท่านั้น ไม่ดีไม่เอา <laughs> ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวกากบาทกลางฝ่ามือที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะคะว่า ดวงความรักหรือว่าคู่แท้คู่บุญบารมีของคุณเนี่ยเป็นยังไง คุณคือวาสนาของใคร ชาวกากบาทกลางฝ่ามือ คุณคือวาสนาของใครคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของชาวกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ คู่คุณเป็นยังไง คู่ของคุณจะเป็นยังไง คู่ของคุณจะเป็นยังไงคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือลุ้นลุ้นลุ้น ใบแรกเป็นไร ใบแรก The Hierophant เห็นไหมคุณ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเป็นคนที่แบบถูกกำหนดว่า จะต้องเป็นคนที่ใฝ่ในธรรมในบุญในกุศลนะ ดูสิ หมอดาวขนลุกอีกละนะคะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องดูแลรักษาตัวคุณเองทุกท่านเลยนะ เนี่ยตัวตนคุณเป็นไพ่พระเลยเห็นไหมคะ ไพ่พระเนี่ยมันแสดงถึงคนที่มีความ มีบุญบารมี มี ใจทางด้านศีลทางด้านสมาธิปัญญานะ ไพ่พระเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่ในเรื่องของ ธรรมะ เป็นคนที่ใฝ่ในเรื่องของพุทธศาสนา ใฝ่ในเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ไพ่พระเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา นะคะ เป็นคนที่จะประสบความสำเร็จได้ทั้งทางโลกและทางธรรมนะ หมอดาวยังคิดว่าอย่างนั้น ไพ่พระขึ้นที่ตัวตนของคุณนะ เวลาคุณเจอคุณต้องเจอคนที่เป็นศีลเสมอกัน นะคะ นะไพ่พระมาอย่างเงี้ย ถ้าคือไม่ดีเนี่ย คุณจะมองเลยว่าไม่เอา นะคะ หรือว่าคนไหนที่มันไม่ใช่เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเราก็จะแบบ ทำให้เราต้องพลัดพรากจากคนนั้นน่ะ หรือว่าจะต้องจบกันไปอ่ะ นะ เห็นไหมเดท นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวอกหักในเรื่องของความรักมาเยอะ หรือว่าผิดหวังหรือว่าแบบเสียใจ ในเรื่องของความรักมานักต่อนักนะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือใช่ไหม นะคะเดทประกบหน้าเห็นไหม Six of Cup นะคะ คุณจะต้องเจอคนที่มีตำหนิ จะต้องเป็นความรักต่างวัย นะคะ Six of Cup เนี่ย รักต่างวัยก็ได้ คนมีตำหนิก็ได้ เดทเนี่ย คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความทุกข์มาเยอะ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมสองสามไม้เท้ามาแล้ว คนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล สามไม้เท้า และอะไร ควีนเหรียญ เห็นไหม ดวงคุณดีนะ ปีนี้ดวงคุณดีนะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือนะ ราชินีเหรียญอีกแล้ว นะคะ คุณผู้ชายก็จะเจอคุณผู้หญิงที่ดี นะคะสามเหรียญนะคะ สามเหรียญ Three Pentacle แล้วอะไรคะ แล้วก็ Six Pentacle ด้วย เจอคนใจดีใจถึงพึ่งได้ คอยอุดหนุน อุปถัมภ์ค้ำชูคุณ แล้วอะไร The Sun คนนี้จะต้องเป็นคนที่เป็นคู่แท้คู่บุญวาสนาคู่บุญบารมี เขาเป็นแสงสว่างให้กับคุณ เขาจะมาเติมเต็มให้กับคุณนะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือนะ The Sun นะ หรือเป็นคนที่แบบว่ามีชื่อเสียง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ Devil นะ แล้วก็อะไร The High Priestess นี่เห็นไหมคะ คุณจะรู้ นะคุณจะรู้ด้วยนะ The High Priestess เนี่ยคือคุณจะมีเหมือนยานน่ะ นะคะคุณจะมียานหรือจะมีอะไรที่มันตรงกันที่จะรู้ที่จะสื่อถึงกันว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือ นะคะ นะไพ่แบบว่าไอ้นี่มากเลยนะไพ่แบบดีมากเลยนะคะ Devil เนี่ย Devil มันคือแรงดึงดูดทางเพศเข้าหากันอ่ะคุณจะมีสื่อที่แบบมี sex appeal เข้าหากัน คุณจะมีแรงดึงดูดทางด้านเสน่หา นะคุณจะมีแรงดึงดูดทางด้านเสน่หาที่ตรงกันนะคะคุณมองแล้วคุณก็จะรู้เลยว่าเขาคนนั้นเนี่ยคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะเราจะมาดูกันก่อนนะว่าบุคลิกลักษณะของเขาเป็นยังไงนะคุณอาจจะเจอคนที่ อายุมากกว่าได้ด้วยแล้วก็เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะเพราะว่ามี Death มี Devil นะคะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกันน่ะ เป็นคนที่มีแต่ให้ นะคะเป็นคนที่เป็นนักปรึกษาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดี นะคะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาให้คำปรึกษาสายบุญเหมือนกันศีลเสมอกัน นะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็จริงนะคะแต่เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาคุณจะเจอสายเปย์ได้ด้วยนะชาวกากบาทกลางฝ่ามือคุณจะเจอ คนสายเปย์นะคะอายุอาจจะต่างกับคุณเยอะมากหรือว่าเป็นรักต่างวัยได้ นะคะ6ถ้วยในที่นี้คือ1อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณได้ด้วยนะคะ เป็นคนเก่าๆของคุณได้ด้วยกลับมาหาคุณอีกครั้งเพราะว่ามันไม่มีใครดีเท่าคุณแล้ว นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณเคยเป็นเพื่อนกันหรือว่าเคยรู้จักกันมาก่อนอาจจะไม่ใช่คู่รักก็ได้เป็นคนรู้จักกันมาก่อน นะคะแต่มาในที่นี้มาในฐานะ คนที่ใช่เนื้อคู่ของคุณ นะคะเขาเป็น destiny ของคุณนะ คนนี้นะคะ อายุอาจจะเยอะกว่าก็ได้นะคะเป็นรักต่างวัยได้เป็นคนที่มีพร้อมแล้ว มีเงินมีทองคุณผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงคนที่มีพร้อมหน้าตาดีอ่อนกว่าวัย นะคะชาวกากบาทกลางฝ่ามือคุณได้The Sun อีกแล้วนะคะคุณต้องดูนะว่าตัวของคุณเองเนี่ยคุณอาจจะอายุเยอะมากมายนะหรือแม้แต่กระทั่งคนที่มาชอบคุณนะอาจจะอายุเยอะก็จริงแต่เขาจะดูดีอยู่เสมอ นะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นแสงสว่าง เป็นพลังงานเติมเต็มให้กับคุณ นะคะคุยกันถูกคอเลย3เหรียญเนี่ยคุยกันก็รู้เลย นะคะคุยกันรู้สึกแบบถูกคอถูกใจจังเลยคนนี้ นะคะมันเป็นอะไรที่ตามกันมานะมันเป็น The Sun นะคะเป็นแสงสว่างของกันและกันนะคุณจะมี passion ที่แบบตรงกันน่ะ คือคุณเห็นคนนี้แล้วคุณจะมีพลังในเรื่องของความรักขึ้นมาทันทีคุณยังมองว่าเอ้ยมันยังมีสิ่งนี้ให้กับฉันอีกเหรอคุณจะนึกอย่างนี้นะคะ นะชาวกากบาทกลางฝ่ามือ นะคะ คุณจะมีเซนส์ นะคะคุณจะมีเซนส์คุณจะรู้เลยว่าเขาคนนั้นคือคนที่ใช่ นะคะคนคนนี้จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำ นะคะเขาจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในสายงานที่เขาทำหรือเขาอาจจะเป็นคนดังเลยก็ได้ นะคะเพราะว่า The Sun เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนดังเป็นคนที่มีคนรู้จักเป็นจำนวนมากในสายงานนั้นๆนะคะเป็นคนที่มีความครีเอทีฟเป็นคนที่มีความ create เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ อยู่เสมอ นะคะเขาอาจจะอยู่ในสายงานครูบาอาจารย์หมอแพทย์พยาบาลได้ด้วยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านความสวยความงามทางด้านการ create งาน นะคะเป็นคนที่เป็น art ตัวแม่ art ตัวพ่อได้เลย นะชาวกากบาทกลางฝ่ามือ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งเขาอาจจะอยู่ในสายงานที่แบบว่าเทาๆก็ได้หรือว่างานกลางคืนก็ได้นะคะแต่เป็นคนดีนะ คะเพราะว่าอะไรมี Devil แล้วมีไพ่พระด้วย นะคะมี Devil ไพ่พระคุณอาจจะเจอกันในที่อาโคจรก็ได้ นะคะ คุณอาจจะเจอกันในที่อาโคจรบางคนบอกอาโคจรคืออะไร นะคะก็ตามพวกตามผับตามบาร์ นะคะเวลาเราไปท่องเที่ยวเวลาเราไป hang out ข้างนอกอ่ะ นะคะคุณจะเจอแต่เขา อย่ามองว่าเราไป hang out ข้างนอกแล้วเราจะเจอคนไม่ดีเสมอไปนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ เนี่ยคุณจะเจอนะคะ Devil เนี่ย แล้วคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อกันและกันอย่างมากเนี่ยมัน Devil The Sun เนี่ยนะโอ้ย นะคะ Devil The Sun มันก็คือมันมีแรง sex appeal ดึงดูดเข้าหากันน่ะ นะคะ ทั้งความสนุกสนานร่าเริง แล้วก็ในเรื่องของ กิเลส นะคะ Devil อ่ะมันคือความกิเลสต้องกันนะคะ ตรงกันไปซะหมดนะคะ มีสิ่งที่เหมือนกัน มีสิ่งที่ตรงกันนะคะ วัดก็เข้าเหล้าก็กินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ วัดเข้าเหล้ากินนะเนี่ย เห็นไหม มีไพ่พระแล้วก็มี Devil อ่ะ นะคะ วัดก็เข้าเหล้าก็กิน เป็นเรื่อง ปกติธรรมดาของคนที่ยังอยู่บนโลกมนุษย์นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราเป็นแบบโอ้โหสำมะเลเทเมาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ คุณคนนั้นเขาคนนั้นอาจจะเคยแบบว่าพลาดพลั้งหรือว่าเคยเจ้าชู้มาก่อนอะไรก็ได้ด้วย นะคะ มีครอบครัวมีความเจ้าชู้อะไรมาก่อน แต่คุณจะเจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่ จิตใจดีมีเมตตาสายเปย์มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง การงานดีการเงินดี นะคะ เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ คุณจะมีสิ่งดีๆ คุณจะเจอคนที่ดี คุณจะเจอคนที่ใช่ ในเร็ววันนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าดวงนี้คือดวงของคุณสามารถที่จะพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือสำหรับคลิปนี้หมอดาวต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ